เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์นะมาถึงราศีสิงห์แล้ว เอ๊ะทำไมมันมืดมืดวะ โอเคครับหรือหน้าผมมืดอยู่แล้วด้วยเนาะโอเคครับชาวราศีสิงห์สวัสดีครับ มาถึงคลิปคำทำนายของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2560 ขอบคุณที่ติดตามนะครับและผ่านเข้ามาถึงครึ่งปีแล้วนะครับที่ผมออกคลิป ดีใจมากที่วันนี้ผมยังอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเร็วๆไปเร็วๆเลยเนาะโอเคครับ คนที่เพิ่งติดตามนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามมาแล้วนานแล้วก็โอเคเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงรู้กติกาสำหรับผู้ที่เพิ่งติดตามบอกไว้เลยว่าผมไม่ดูตามลัคนาผมไม่ดูตามศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นผมยึดเดือนเกิดไทยนะครับคุณเกิดเดือนไหน ต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนก็ตามแต่คุณเกิดเดือนสิงหาใช่ไหมต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนคุณไม่ต้องสับสน ว่า ราศีฉันจะไปอยู่กับราศีนี้ราศีฉันจะไปตรงกับราศีนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่สนเหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณเกิดเดือนไหนคุณก็ดูคลิปเดือนนั้น ฟังคลิปตามราศีนั้นผมยึดตามนี้คุณเกิดเดือนไหนดูคลิปราศีนั้นไปเลยนะครับ มันง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับโอเคครับ แล้วถ้าคุณไม่พอใจว่าเอ๊ะบางทีมันไม่ใช่นี่หว่าคุณก็กลับไปดูราศีที่คุณสงสัยก็ได้ว่าคุณเกิดราศีนั้นไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่คุณ แล้วแต่ไม่มีการบังคับ เราดูกันแบบง่ายๆสบายๆและจากนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่าเชื่อหมอดูเด็ดขาดนะครับให้เชื่อมั่นในตัวเองอันไหนที่ฟังแล้วโอเคเก็บไว้อันไหนที่ฟังแล้วไม่โอเคก็ถือว่าขำๆสนุกๆไปนะครับ การงานก่อนนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ เรื่องการงาน มันมีทั้งความสำเร็จนะผมคิดว่ามันมีทั้งความสำเร็จ และความเหน็ดเหนื่อยปะปนกันความลำบากความอึดอัดใจความอีลุงตุงนังโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เพราะมีไพ่ดาบเยอะ แต่ว่านะครับมันมีชัยชนะรออยู่คุณนะคนราศีสิงห์นะเป็นคนที่ อยากเป็นผู้นำอยู่แล้วนะครับตัวเขาเองซึ่งความจริงเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะเป็นผู้นำหรอกแต่ด้วยนิสัยของเขาและสภาพแวดล้อมที่เขาเกิดมาเนี่ย เราเป็นสิงห์เราเป็นเสือเราต้องเป็นเจ้าป่าเราต้องไม่ว่าจะทำอะไรเราต้องอยู่ข้างหน้าไม่ว่าจะทำอะไรเราต้อง ไปให้สุดต้องสำเร็จให้คนอื่นได้เห็นว่าเรายิ่งใหญ่ให้คนอื่นได้เห็นว่าเราสำเร็จจริงๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนหยิ่งผยองไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่แบบโอ้โหฉันจะต้องเด่นฉันจะต้องดังอะไรอย่างนี้ แต่หมายถึงคุณต้องทำให้มันสำเร็จนะเพราะคุณอยากประสบความสำเร็จคุณอยาก ไปให้ไปแล้วก็ต้องไปให้สุดนะครับไม่ให้เสียเที่ยวไม่ให้เสียทีที่ ทำงานหรือสร้างกิจการมานะครับนี่เป็นข้อดีของชาวราศีสิงห์นะครับผมคิดว่าเป็นข้อดีอย่างมากเลยและเขาไม่ค่อยยอมแพ้ต่ออุปสรรคด้วยนะครับพอเห็นอุปสรรคแล้วเขาคำรามใส่เหมือนสิงโตอะนะไม่ใช่บางคนหงอโอ้ยเจออุปสรรคแล้วก็หลบหายเข้าไปในกล่องนน คุณมีโอกาสเดือนนี้นะครับมีโอกาสเจออุปสรรคเข้ามาถาโถมด้านการงานอย่างมากไม่ว่าคุณจะทำงานราชการหรือเป็นลูกจ้างใครหรือทำงานที่ไหนก็ตามแต่ที่เป็นลูกจ้างเขาหรือแม้กระทั่งคุณทำการค้าทำกิจการส่วนตัวเดือนนี้อุปสรรคมาแน่นะครับอุปสรรคมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคด้านภาวะแวดล้อมอุปสรรคด้านคนอุปสรรคด้านบริวารหรืออุปสรรคติดขัดด้านการงานนะครับขอให้สู้หน่อยนะครับช่วงต้นเดือนนะสู้ไปหน่อยหรือบางทีคุณคิดว่าเดือนนี้ กิจการไม่ดีเลยว่ะแม่งโหยอดขายก็ไม่ดีลูกค้าก็ไม่เข้าอะไรต่างๆมันหดหายไปหมด อดทนหน่อยผมคิดว่าคุณพอคุณอดทนไปถึงระยะเวลาหนึ่งคุณจะมองเห็นโอกาสว่าเฮ้ย กูขาดอะไรไปวะร้านกูมันขาดอะไรไปไหม งานที่กูทำมันขาดตรงไหนไหมหรือมันต้องเสริมอะไรไหมหรือมันต้องเพิ่มเติมแต่งอะไรไหม ผมคิดว่าคุณเริ่มจะมองออกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงสภาวะเศรษฐกิจในทุกวันนี้ มันก็ลำบากสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับทุกคนหาเช้ากินค่ำและทุกคนที่ทำเศรษฐกิจทำอาชีพประกอบกิจการเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของร้านเองหรือเป็นอะไรที่ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองเนี่ย เดือนนี้ หรือทุกๆวันนี้มันอย่างที่เรารู้นะว่าเศรษฐกิจสมัยนี้มันค่อนข้าง ดาวลงเนาะมันค่อนข้าง ไม่เหมือนไม่รู้ว่าใครพูดยังไงก็ตามว่าเศรษฐกิจดีหรือดีหรืออะไรก็ตามแต่คุณเห็นความเป็นจริงไหมว่ามันดีจริงหรือเปล่าบางคนนี่แทบจะแทะกะลาแดกอยู่แล้วเนาะ คุณก็รู้ว่าทุกคนประสบภาวะเศรษฐกิจด้วยกันหมดนะครับแต่นี่ไงชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้พอเขารู้ว่า อะไรมันแย่อะไรมันไม่โอเคอะไรมันไม่ผ่านอะไรมันไม่ดี ผมคิดว่ามี ไม่รู้ว่าคุณจะไปเจอคำแนะนำจากไหนหรือไม่รู้ว่าคุณจะมองเห็นอะไร คุณเอามาปรับแก้ไข คุณเอามาลดตรงนู้นเพิ่มตรงนี้ต่อตรงนั้นหรือมองอนาคตว่าต่อไปถ้ามันจะอยู่รอดได้กิจการของฉันเนี่ยหรือธุรกิจของฉันเนี่ย เราจะต้องเพิ่มเติมแต่งอะไรนั่นแหละคุณลองทำเลยมันจะเหนื่อยแค่ช่วงนั้นแหละเหนื่อยแค่ช่วงที่ว่าเรากำลังปรับเปลี่ยนเรากำลังปรับตัวเนี่ยแต่พอผ่านช่วงนั้นไปอ่ะผมคิดว่ามันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นคือแนวโน้มที่ดีมันไม่ได้เกิดแบบปุบปับหรอกช่วงเวลาแค่เดือนเดียวมันเกิดแบบปุบปับไม่ได้หรอกแต่ว่าพอคุณปรับเปลี่ยนไปแล้วพอคุณลองทำดูแล้วทำอะไรใหม่ๆหรือ โละอย่างเก่าทิ้งอะไรที่เราเคยทำไม่ดีอะไรที่เราเคยขี้เกียจอะไรที่เราเห็นว่ากิจการเราไปไม่รอดแน่ถ้าทำตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นแล้วมันไม่รอดแน่ลองโละทิ้งลองเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่แม้การนับหนึ่งมันจะเหนื่อยนะมันจะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงธุรกิจปรับเปลี่ยนร้านหรืออะไรก็ตามแต่มันจะเหนื่อย ก็เหนื่อยในระยะเริ่มต้นแต่พอมันอยู่ตัวแล้วคุณจะรู้ว่า มันมีโอกาสที่จะไปรอดได้มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้มีโอกาสที่จะสำเร็จได้มีโอกาสที่จะทำให้เราได้รับ ผลตอบแทนที่น่าพอใจกลับมาได้นี่ไงถึงบอกว่าเดือนนี้ต้องเหนื่อยหน่อยเหนื่อยเพื่อการปรับเปลี่ยนแปลงและเพื่อการวางรากฐานต่อไปในอนาคตข้างหน้าสำหรับกิจการส่วนตัวของเราส่วน คนที่ทำงานประจำลูกจ้างทั่วไปและข้าราชการนะครับมีอุปสรรคเข้ามาผมคิดว่าเดือนนี้มีอุปสรรคเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามแต่จะเล็กจะใหญ่ก็ถือเป็นอุปสรรคเพราะผมเห็นดาบหลาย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 ใบเหลือเกิน แต่ว่ามันมีดาบแห่งชัยชนะอยู่ คุณเอาดาบไปแทงสู้ออกไปรบคุณคิดว่าคุณลงครับอยู่ในสนามรบเนี่ยคุณจะไม่โดนแทงสักแผลเลยเหรอคุณจะไม่ต้องมีเลือดออกมาเลยเหรอถ้าคุณไม่มีเลือดไม่มีแผลออกมานี่ผมว่าคุณต้อง โอ้โหเก่งกว่าอะไรวะไอ้คุณเคยดู The Lord of the Ring ป่ะล่ะThe Lord of the Ring นั่นแหละที่มันไปสู้รบกับปีศาจพวกออกเป็นล้านเป็นแสนตัว ก็ชนะได้อะมันทั้งอยู่ได้อะคิดดูแล้วกันคุณเหมือนอย่างนั้นแหละคุณต้องลงไปในสนามรบ งานเนี่ยมันเหมือนสนามรบจริงๆนะทั้งคนทั้งงานทั้งเนื้องานทั้งภาวะแวดล้อมทั้งขี้ปากชาวบ้านทั้งอะไรอีกหลายๆอย่างยิ่งถ้าทำงานราชการด้วยต้องเจอประชาชนต้องพบเจอประชาชนปัญหามากมาย ไม่ว่าคุณจะทำงานราชการอะไรก็ตามแต่มันหลายๆอย่าง เดือนนี้เหมือนนักรบแต่รบแล้วชนะจะรบไหมล่ะดีกว่าเจอกองทหารมาเป็นฝูงเลยแล้ววิ่งหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ ราศีสิงห์คนเกิดเดือนสิงหาไม่วิ่งหนีอยู่แล้วเพราะเขาเป็นเสือ ใช่ไหมคุณรู้ไหมคุณฟังผมอยู่อะคุณเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าเพราะคุณเป็นเสือคุณเกิดเดือนสิงหามันเป็นเสือเป็นเจ้าป่าอยู่แล้วคุณเจอปัญหาคุณวิ่งหนีเหรอคุณเจอใครมา ทำให้เกิดปัญหาทางด้านการงานคุณเจอกองทัพใหญ่มาที่ทำให้การงานของคุณจะต้อง เทกระจาดคุณจะยอมแพ้เหรอยอมให้เขามาเทงานคุณทิ้งยอมให้เขามากดดันคุณยอมให้เขามาบี้คุณเหรอทั้งที่คุณเป็นเสือ คุณเป็นสิงห์คุณมีสัญชาตญาณของการต่อสู้อยู่อะต่อสู้นี่ผมไม่ได้หมายถึงให้คุณไปงัดอะไรกับใครไปงัดข้อกับใครหรือไปด่ากับใครแต่ผมให้คุณ อย่าถอยเดินสิเดินเป็นเสือเป็นเจ้าป่าถอยเป็นแมวหรือไง สู้ผมคิดว่าเดือนนี้คุณสู้แล้วผ่านด้วยซ้ำสู้แล้วชนะด้วยซ้ำพอชนะได้คุณก็ยืดได้เลยอันนี้ยืดแต่เดิน กลางปีกเลยคันนี้ฝีขึ้นเต็มรักแร้เลยเดินกลางปับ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 เลย ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับเหนื่อยหน่อยแต่มันมีโอกาสสำเร็จเพราะมันมีไพ่บทสรุปที่สำเร็จอยู่ในเบื้องหลังนะครับไม่รู้จะสำเร็จด้านไหนหรอกเพราะว่า ผมไม่รู้แล้วว่างานราชการหรืองานที่เป็นลูกจ้างเขามันจะ ประสบความสำเร็จมันจะได้รับผลตอบแทนมายังไง ในความพอใจของงานนั้นๆอ่ะมันจะออกมาในรูปแบบไหนผมไม่รู้หรอกแต่ไพ่มันบอกว่า สู้แล้วสำเร็จ ก็สู้เถอะนะจ๊ะ ส่วนเรื่องการเงิน มีโอกาสนะครับบางคนนะผมใช้คำว่าบางคนเพราะอย่างที่ผมบอกไงหมอดูคือ การหว่านแหนะครับมันหว่านแหมันต้องถูกสักคนแหละนะครับบอกหลายครั้งแล้วว่าหมอดูทุกคนน่ะพอมาดูดวงอย่างเงี้ยคน 70-80 ล้านน่ะที่กำลังฟังคลิปอยู่อ่ะถ้าเขามีโอกาสได้ฟังนะเขาก็ต้องบอกอุ้ยโดนใช่แล้วแม่นจังอีกคนนึงก็ไม่โดนกูเลยไม่แม่น ถูกแล้วนะครับเพราะหมอดูทุกรายล้วนหว่านแหหมดนะครับเชื่อผมเถอะนะครับพูดยังไงไปก็ถูกพูดยังไงไปก็โดนนะคนฟังมีเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงใช้คำว่าบางคนไงการเงินบางคนมีโอกาสได้จับเงินก้อนเดือนนี้นะครับบางคนนะมีโอกาสได้จับเงินก้อนเงินก้อนที่รออยู่เงินก้อนที่กู้ไว้หรือเงินที่เราต้องการมานาน ไม่ว่าจะจากทางไหนก็ตามแต่หรืออาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะขายบ้านขายที่ดินขายรถ หรือ ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น คุณก็มีแนวโน้มที่จะซื้อ มีแนวโน้มที่จะซื้อ ผมพูดว่าเงินก้อนคือ มันมีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่มาไงถ้าคุณขายไอ้พวกถ้าคุณไม่ได้เป็นคนขาย แต่ถ้าคุณเป็นคนซื้อนั่นแหละก็หมายถึงคุณได้ทรัพย์เหล่านั้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน บางทีอาจจะมองให้เห็นภาพแบบบ้านๆอย่างที่เราเห็นชัดๆหน่อยคือว่าอ่ะเดือนนี้คุณอยากซื้อมอเตอร์ไซค์จังเก็บเงินมาตั้งนานแล้วอยากได้มอเตอร์ไซค์สักคัน เดือนนี้ถึงเวลาแล้วแหละนะถึงเวลาที่จะออกรถแล้วแหละผมคิดว่าคุณต้องได้ในสิ่งนั้น อย่างน้อยก็เป็นความพอใจที่คุณได้สิ่งเหล่านั้นมาไม่ว่ามันจะใหญ่มันจะเล็กนะครับสำหรับคนอื่นอาจจะซื้อเบนซ์แต่สำหรับเราซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ โอเคแล้วเนาะ คิดว่ามีโอกาสได้ในสิ่งเหล่านั้นคือมันเป็นเงินก้อนเข้ามาหรือมันเป็นทรัพย์สินที่มันเป็นตัวตนเข้ามามีโอกาสนะครับเดือนนี้ภาวะการเงินมันยังหมุนไปหมุนมาอยู่ดีแต่ว่า มันดีกว่าคนอื่นดีกว่าราศีอื่นๆตรงที่ผมเห็นไพ่ที่มันบ่งบอกว่า มีเงินก้อนหรือมีอสังหาริมทรัพย์เข้ามาหรือ เราขายอสังหาริมทรัพย์ได้ขายของของเราได้ ได้เงินเข้ามาในเดือนนี้นะครับ ราศีสิงห์เป็นอีกราศีหนึ่งที่เดือนนี้น่าจะเอาตัวรอดไปได้ ถ้าไม่ฟุ่มเฟือยนะครับหรือไม่ฟุ้งเฟ้อ ไพ่การเงินมันดีอยู่แล้วนะครับอดทนหน่อยนะและไพ่การงานมันก็ไม่ได้เลวร้ายแต่ไพ่การงานมันต้องให้สู้ไง อย่างที่ผมเคยพูดไว้ทุกคลิปว่างานมันสัมพันธ์กับเงินอยู่แล้วนะครับงานมันสัมพันธ์กับเงินถ้างานไม่มีงานเราจะเอาเงินมาได้ไงนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้สู้แล้วประสบความสำเร็จสู้แล้วได้เงินก้อนนั้นมาหรือสู้แล้วฟันฝ่าอุปสรรคจนถ้าสมมติว่างานของคุณไปผูกพันกับการเงินนะถ้าคุณต่อสู้เรื่องการเงินอ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างถ้าคุณต่อสู้ ฉันพยายามเนี่ยงานของฉันเนี่ยงานของฉันคือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ อุปสรรคเยอะชิบหายขายก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทีมีแต่คนมาดูไม่ขายไม่ออกเดือนนี้คุณสู้อุปสรรคจนขายได้ เห็นไหมไพ่มันก็ไปเชื่อมโยงกับการเงินพอดีการงานพอคุณขายได้แล้วในที่สุดเอาชนะอุปสรรคกองทัพใหญ่ ที่คุณคิดว่าคุณ ฟันฝ่ามันไปไม่ได้แน่แต่คุณฟันฝ่ามันจนได้คุณขายได้ขายที่ได้ขายรถได้เงินก้อนมาแน่ไพ่มันไปโค้งไว้สัมพันธ์กับเรื่องการเงินเห็นไหมผมถึงบอกงานการงานมันสัมพันธ์กับการเงินนะ อดทนเลยนะครับเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วมันโอเคก็เหนื่อยไปเถอะนะครับโอเคครับ ส่วนความรักล่ะ ความรัก ผมคิดว่ามัน มีอะไรที่ดีๆอยู่นะเดือนนี้มีความอบอุ่น ลุ้นเลยนะผมคิดว่าพอพูดนี้ลุ้นเลยว่ามันกลัวมันจะไม่ดีผมคิดว่าดีนะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วในเดือนนี้ความรักก็ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคสำหรับคนมีครอบครัวมันจะอบอุ่น อบอุ่นมันก็ไม่ถึงขนาดว่าอบอุ่นจนแบบโอเวอร์ว่าโอ้ยครอบครัวแสนสุขครอบครัว แบบพากันไป โอ้โหลงเฟซลงโซเชียลว่าอบอุ่นจังฉันรักครอบครัวฉันมีอะไรขนาดนี้มันไม่ได้อบอุ่นถึงขนาดว่าโอ้โหแบบโฉงฉางขนาดนั้นมันอบอุ่นในความรู้สึกผมบอกเลยว่ามันอบอุ่นในความรู้สึก บางทีอาจจะอบอุ่นเพราะว่า วันหนึ่งเรากลับบ้านมาเห็นแฟนเราซักผ้า ถูบ้านไว้ทำกับข้าว เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการบางคนนะบางคนต้องการเยอะกว่านี้บางคนต้องการความเวอร์กว่านี้บางคนต้องการหรูกว่านี้ชีวิตฉันต้องหรูฉันต้องไปกินนู่นกินนี่กินร้านอาหาร อัพโซเชียลให้เห็นว่าครอบครัวฉันโอ้โหกินหรูมีความเป็นอยู่สุขสบาย เอาเงินมากองรวมกันถ่ายรถให้ดูนี่น้ำพักน้ำแรงฉันกับเมียอยู่กัน อันนี้ผมไม่ได้ว่าเขาเวอร์นะครับแต่ผมหมายถึงว่าความสุขที่ผมจับได้จากไพ่เนี้ยมันไม่ใช่ความสุขด้านวัตถุ คุณเข้าใจไหม มันคือความสุขทางนี้นี่ความสุขทางนี้คุณเห็นอะไรก็ตาม ที่ มันเกิดขึ้นในครอบครัวตอนเนี้ยมันคือความสุขทางใจแค่เห็นลูกวิ่งอ่ะแค่เห็นลูกวิ่งหรือว่าเห็นเมียรดน้ำต้นไม้อ่ะ บางทีคุณอาจจะนึกย้อนกลับไปถึงวันเก่าๆว่าวันที่เราเคยทะเลาะกันหรือวันที่เราเคยมีปัญหากัน จนมาถึงทุกวันเนี้ยเราอยู่ผ่านกันมาได้นะ ผมเคยมีอารมณ์นั้นนะบางทีเรานั่งคิด มองพ่อมองแม่ แต่ก่อนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนาะเห็นบางทีเห็นแม่ยืนทำกับข้าวเห็นแม่ล้างจานเราก็มีความสุขบางทีน้ำตาเราไหลออกมาเพราะว่าเรา คิดย้อนไปในวันเก่าๆไงนี่ไงคือความพอดีของมนุษย์นะครับมนุษย์อ่ะบางทีไม่ต้องการอะไรมากนะ มนุษย์ต้องการแค่ความสุขทางใจมนุษย์ต้องการแค่ที่พักพิงต้องการความอบอุ่นต้องการคนที่มาดูแล วัตถุ เป็นแค่วัตถุนะครับแต่วันนี้ชาวราศีสิงห์มีไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าภายในใจของคุณนะ กับครอบครัวคุณมีความสุขผมไม่รู้ว่าคุณจะสุขอะไรไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณทะเลาะอะไรกันมาหรือมีปัญหาด้านความรักหรือมีอะไรมาหรือเปล่า แต่วันนี้ครอบครัวคุณคุณมองครอบครัวแล้วคุณมีความสุข คุณเห็นความสุขที่คุณเคยได้ผ่านมาทุกข์ใจแค่ไหนลำบากแค่ไหนแต่วันนี้เรามีครอบครัวเรามีลูกเราได้ไปรับลูกกลับจากโรงเรียนเราได้เห็นเมียเราทำงานบ้านเราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปในทุกวันนี้เราผ่านมาจนถึงจุดนี้แล้วอะ ไพ่มันบอกว่าคุณแทบไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยคุณใช้ชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับมันมีความสุขในเมื่อมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องหาเหาใส่หัวนะครับ ส่วน ผู้ที่เป็นแฟนกันอยู่หรือไม่ก็คบหากันแล้วมีปัญหาอะไร มีเรื่องอะไรไม่เข้าใจมีเรื่องอะไรไม่สบายใจที่ผ่านมาเดือนนี้มันจะซอฟลงนะครับเดือนนี้มันจะซอฟคือมันเบาลงนะปัญหาทุกอย่างมันทุเลาเบาบางลงเหมือนเราหันกลับมาจับมือคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่า ราศีสิงห์เนี่ยไม่ค่อยง้อคนอยู่ด้วยนะบางทีราศีสิงห์ไม่ค่อยง้อคนเขาเป็นเจ้าป่าเขาชอบ action เยอะนะ แต่ผมคิดว่าเดือนนี้คุณน่าจะเบา พฤติกรรมของคุณลงหรือว่าถ้ามองในมุมกลับแฟนคุณอาจจะ เบา คือเบาอารมณ์ลงหรือเบาความขัดแย้งต่างๆลงเดือนนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้มาคุยกันดีๆนะครับเพราะว่า คิดว่าเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วมัน อย่างที่ผมบอกไงความสุขทางใจมันต้องมานะความสุขทางใจมันต้องมาแม้ว่าคุณจะทุกข์ขนาดไหน หรือว่าถ้ามองอีกกรณีหนึ่ง อันนี้ผลักกรณีทุกกรณีไว้ตั้งหากนะแต่ถ้ามองอีกกรณีหนึ่งคือว่าถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาความรักมาแล้วคุณเลิกลากันไปแล้วหรือคุณจบกันไปแล้วหรือคุณมีปัญหาอะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้คุณอยู่คนเดียว ผมคิดว่าคุณมองเห็นแล้วว่าอะไรคือความสุขของฉันฉันอยู่คนเดียวฉันก็ไม่ตายฉันมีเพื่อนฉันมีแม่ฉันมีเพื่อนฝูงที่เป็นห่วงฉันมากกว่าที่คุณเป็นห่วงฉันซะอีก ฉันอยู่ได้ฉันสวยได้ฉันหล่อได้ฉันใช้ชีวิตประจำวันของฉันได้ฉันมีเพื่อนแม้ตอนกลางคืนฉันจะเหงาอยู่บ้างแต่ตื่นเช้ามาฉันก็เห็นแสงอาทิตย์วันใหม่ เห็นคนอื่นๆเห็นเพื่อนฝูงเห็นคนไปทำงานเห็นเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเห็นงานเห็นทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือนี่ไงอย่างที่ผมบอกมันไพ่มันเด่นเรื่องความสุขทางใจอย่างมากนะครับ ไม่ต้องขวนขวายอะไรก็ได้ ขอแค่เรายังหายใจอยู่และมีความหวังในทุกๆวันว่า ชีวิตฉันถ้าก้าวผ่านเรื่องเลวร้ายมาแล้ว จากนี้ฉันจะพบสิ่งดีๆฉันจะพบความสุขในชีวิต พบคนดีๆไม่ต้องถึงขนาดมองหาคนดีๆก็ได้ มองหาความสุขให้ตัวเองก่อนนะว่าเราทำอะไรแล้วมีความสุขที่สุดเพราะไพ่มันบอกว่าอย่างนี้ ถ้าคุณจะไปฝืนไพ่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องไปหาผัวใหม่หาเมียใหม่เว้ยกูโสดกูเงี้ย เหมือนคุณดิ้นรนหา สิ่งที่คุณไม่รู้จักพอดิ้นรนหา คุณรู้ไหมว่าปัญหาความรักมันทรมานแค่ไหนที่ผ่านมาคุณก็น่าจะรู้แล้วนะ ถ้าตอนเนี้ยเดือนเนี้ยคุณมีโอกาสได้พักกายพักใจและมองโลกในแง่ดีมองสิ่งดีๆอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักมากไม่ต้องเอาปัญหาหนักหัวไม่ต้องหาเหาใส่หัว คุณจะไม่เลือกมันเชียวเหรอเดือนนี้คุณจะไม่เลือกที่จะแบบพักกายพักใจให้มัน ซึมซับความสุขกับครอบครัวซึมซับความสุขกับตัวเอง หาความสุขให้ตัวเองโดยที่ไม่ต้องเอาเรื่องความรักมาเจือปนอันนี้ผมพูดถึงกรณีที่คนที่ตัดใจเลิกลากันมาแล้วนะคุณจะไม่ทำเชียวเหรอ เพราะไพ่มันบอกอยู่แล้วว่าคุณมีความสุขทางใจโดยไม่ต้องหาความสุขทางวัตถุด้วยซ้ำ น่าจะเข้าใจเนาะที่พูดไปทั้งหมดน่าจะเข้าใจเนาะ เฮ้ยทำไมมันมืดๆลงวะ โอเคครับส่วนคนโสดนะคนโสดเดือนนี้สบายสบายนะครับ ไพ่ความสุขทางใจปรากฏขึ้น ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับน้องหนูทั้งหลายเด็กๆวัยรุ่นทั้งหลายลูกไม่ต้องกระเสือกกระสนหาแฟนเรามีเพื่อนเรามีสังคมเราเรียนมหาลัยเราเป็นคนทำงานเราอะไรก็ตามแต่นะครับเรายังไม่มีแฟนไม่เป็นไรไม่ต้องอิจฉาใครเราสนุกไปกับชีวิตของเราได้ลองมองดูซิว่า ความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรนะครับใช่ความสุขจากความรักหรือเปล่าหรือบางคน ที่คิดได้นะบางคนที่เขาคิดได้ เขา ถ้าสมมติว่าคุณทำงานไกลบ้านนะถ้าสมมติว่าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ไกลบ้านเนี่ย หรือคุณเป็นนักศึกษาที่ต้องมาเรียนที่ห่างไกลไกลจากบ้านเราอะมาอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย บางทีความสุขของเขาอะคือแค่ตอนเย็นกลับมาบ้านกดโทรศัพท์โทรหาแม่ ว่าแม่กินข้าวหรือยัง พ่อทำอะไรอยู่น้องเป็นไงมั่ง หมาที่บ้านเป็นไงมั่ง แค่นี้เองเนี่ยความสุขที่สุดทางใจของเขาแล้วโดยที่เขาไม่ต้องไปขวนขวายหาไม่ต้องไปรอไลน์ว่าทักแฟนทักมาว่าเอ้ยเป็นไงทำอะไรอยู่เงี้ยบางทีเราทักมันไปมันยังไม่อยากตอบไม่อยากอ่านแล้วไม่อยากอ่านไม่อยากตอบแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ทำไมคนที่เรา ใส่ใจน้อยกว่าแฟนเราอะอย่างเช่นพ่อกับแม่เนี่ย ทำไมเราโทรไปเขารับเราตลอดเขาไม่มีปฏิเสธเราสักครั้ง คุณคิดดูแล้วกันว่าใครรักเรามากกว่ากันและอะไรคือความสุขที่แท้จริงของคุณผมบอกเลยว่าคุณคนโสดอะเดือนนี้ไม่ต้องหาอะไรหาความสุขทางใจนี่แหละความสุขทางใจง่ายๆที่คุณทำได้คือคนใกล้ตัวครอบครัวพ่อแม่คนรักพี่น้อง ไม่ต้องหาแฟนเดือนนี้นะอยู่ได้ไม่ตายหรอกนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆที่รับฟังจนจบนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์และต่อไป คลิปต่อไปเป็นชาวราศีธนูนะครับอดใจรอฟังหน่อยนะครับสวัสดีครับ